เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Gold and Glory นะครับ เปิดให้บริการแล้ว Early Access ก็คือไม่มีการลบ ไอ ดี แต่อย่างใดนะครับ เอาว่าสตาร์ท นี่ โอ้โห ถ้ารอเหมือนกันนะครับเนี่ยเอ่อเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเกมก่อน คือเกมเนี้ยมันสามารถหาโกไปขายได้นะครับ เพื่อนๆสามารถ ไปดูในบอร์ดได้เลยครับ มันจะมีเห็นว่ารับฟาร์มเงินเท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็คือสามารถหารายได้บาทได้ แล้วเกมค่อนข้างสนุกนะที่หมีลองนะครับ อันนี้หมีก็เพิ่งเล่นหัวร้อนๆสดๆเลยเนี่ย ทุกการผจญภัยใน dungeon คือการเดิมพันที่คุณสามารถเลือกระดับความเสี่ยงได้เองครับ ทั้งการเลือกระดับของอาวุธชุดเกราะอุปกรณ์ต่างๆ ก็เป็นแนว เออเขาเรียกว่าไงอะ Survivor เอาตัวรอด เราสามารถเปลี่ยนอาวุธต่างๆได้ แล้วก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าคลาสนะครับ ตอนนี้มีคลาสนักรบนะ เออ อันนี้มึงเก็บหอกมาได้อยากลองแต่แต่ใช้ไปใช้มารู้สึกชอบดาบมากกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวขอเก็บผ้าพันแผลก่อนนะ อันนี้หมีเพิ่งเล่นมันก็ยังมึนๆงงๆอยู่อ่ะ เออ ปุ่มเปิ่มอะไรมันเล่นในคอมมันก็ มันก็ยังแปลกๆอยู่นะครับ อ้าวเฮ้ย ตีไม่ได้อ่ะ เอ้า เอ้า ตีไม่ได้แป๊บนึงครับ โดนตีตีติดสตันนะครับ บอกให้เราจัดการ เอ่อ หัวหน้าบอสตัวนี้นะครับ อ้าว ได้แล้ว มา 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 เดี๋ยวขอสู้หน่อยครับ เออ เลื่อน โอ้โห เลื่อนจอยากมากเลย นี่ไงได้หอกตีครับ ตอนนี้อะชวบอะชุบอะชุบ โอ้โห คือ action ท่าทางการต่อสู้มันทำสนุกดีนะครับเอาฟับนี่เอาวาน stat หน่อยหมีว่าหมีชอบดาบมากกว่าว่ะแต่หอกมันไกลดีนะ มันจะตายแล้วคือโอ้โหแทงมานานมากเลยตัวหนึ่งโอ้โหนี่กูเล่น Dark Souls อยู่ปะวะเนี่ย และแน่นอนครับหลังจากที่เราจัดการสังหารศัตรูได้เราก็จะสามารถยึดของของเขามาได้นะครับ ว้าวอาวุธ สีฟ้าซะด้วยดาบเก่าเราสีขาวนะครับขออนุญาตสนับเปลี่ยนเลยละกัน เอ้ยมีเปลี่ยนแล้วด้วยว่ะ ยังงงๆอยู่นะเพราะว่านี่เพิ่งเริ่มเริ่มเล่นสดๆเลยนะครับเลยไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ คือตอนแรกมันก็จะเป็น tutorial ฝึกสอนให้เราเล่นเป็นก่อนพอเราเป็นเสร็จแล้วมันจะออกไปก็เป็น co-op เล่นกับเอ่อผู้เล่นนี่แหละฆ่ากันนะครับ คือที่หมีทดลองทดลองเล่นดูเนี่ยหมีว่ามันสนุกนะเอออันนี้พูดจริงๆถ้าสนุกก็บอกว่าสนุกถ้าไม่สนุกก็ไม่สนุกนะครับ นี่เดี๋ยวมีใช้ผ้าพันแผลพันเลือดครับเพราะว่าตอนนี้เลือดเราหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ขออนุญาตพันแผลสักนิดหนึ่ง ฟิงโอ้โหสบายแล้ว เลือดยังไม่เต็มเลยครับ มีใช้ดาบเหมือนเดิมดีกว่ามีถนัดดาบมากกว่า เราสามารถกด คิว ใช้ท่าไม้ตายต่างๆของอาวุธได้นะครับซึ่งแต่ละอาวุธไม่เหมือนกัน นี่โอ้โหมีมุกมี cutscene ด้วยอ๋อมีอาจจะมีตัวอักษรขึ้นนิดนึงเพราะเล่นในคอมนะมันมันขึ้นมาอย่างนี้ต้องขออภัยนะครับอาจจะแบบมีอะไรขวาง cutscene สักนิดนึงนะ อ๋ออันนี้มันคล้ายๆ teleport stone อะเหมือนเราต้องเปิดก่อนครับเปิดเสร็จเราสามารถ warp มาได้นะ ถ้าเราอยากย้อนกลับมานะครับ ลุยครับ เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับหมีก็จะเอา แอล เค บี เหมือนเดิม แอล เค บี คือ Luckybear แต่ว่าปกติหมีพิมพ์ Luckybear ส่วนใหญ่มีคนชอบแย่งชื่อหมีก็เลยมาใช้ชื่อนี้แทนนะครับ จริงๆบางทีตั้งชื่อก็ <laughs> ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้ตัวตนมากกว่าประมาณนี้นะ อยากเล่นสงบสงบบ้างครับ คือเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าตั้งชื่อเก่าคนคนจะชอบแบบทักมายุ่งตลอดเวลานะครับประมาณนี้ แต่ว่าใครเจอหมีสามารถทักทายได้นะหมีไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะเออคุยได้ฆ่าฆ่าหมีก็ฆ่าได้ตามสบายเลยไม่ว่ากันสนุกสนุกขำๆนะครับ อ่าแล้วนี่ก็จะน่าจะเป็นอีกโลกหนึ่งครับเป็นด่านใหม่นะ อ้าวอ๋อนักเวทเหรอนี่อวานสตาร์ทครับ อวานสตาร์ทไดเออคือคือคือนี่สับตายเออไม่ตายอีกเว้ยเออนี่แน่ เอาจริงมาสนุกนะเนี่ยนี่นี่เล่นมาไม่กี่นาทีนี่มีพูดคำว่าสนุกหลายหลายทีนะเพราะปกติเกมแนวอย่างงี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยอะไรอะ double start เหรอเฮ้ย archer เอาไปเอาวานสตาร์ทไอ้ชิงไอ้นี่สับเอาเอาวานสตาร์ทไป ทำแต่สุดยอดของข้ารับไป อ้าวอ๋อก็ตามสไตล์ archer ตัวนิ่มเนาะแต่ยิงแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าหมีไปเล่น class archer ดีป่ะ แต่ว่าหมีชอบแบบ ลุยๆถ้าแนวนี้ชอบลุยๆมากกว่าวะมันดูแบบเข้าถึงตัวแล้วตายเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคำว่า ping นี่ มันใช้ทำอะไรวะ อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้เราไม่รู้อะไรแต่เราเก็บของไว้ก่อนนะครับ อ่าเราสามารถกดเปลี่ยนภาษาได้นะครับ
ฟังพูดหน่อย
มีภาษาไทยนะ ตอนแรกหมีก็เพิ่งหมีก็เพิ่งรู้เนาะ มีภาษาไทยนะครับ อันนี้สามารถปรับภาพได้ถ้าเกิดเพื่อนๆแหลกก็ปรับเป็นโลไปนะครับ
ด่ามา ไอ้เหี้ย
อ่า เปลี่ยนภาษาได้ครับ ขอภาษาไทยเลย ทำไปเล่นไปเกมนี้มันสนุกนะเนี่ย เออ แต่ว่าหมีไปอ่านในบอร์ดมาเห็นเห็นเขาบอกว่าบ่นกันเรื่องโปรอยู่นะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะหมียังไม่เจอไง แต่คือในในในส่วนรูปการตอนนี้ที่เล่นนะเออ เกมมันทำมาแบบใช้ได้เลยอ่ะ ดีอ่ะ อ๋อ นี่เก็บยาเอาไว้กินนะครับ อืม มีกล่องสมบัติวิธีเปิดกล่องแค่เดินมาอยู่ข้างหน้าเองครับ ข้างหน้ากล่องเดี๋ยวมันก็จะเก็บให้เองอัตโนมัติเลย โอ้โห ห้องโถงใหญ่อย่างนี้เราว่าห้องกิจกรรมแน่เลยต้องเยอะแน่นั่นไง เอาแล้วไง เอาว่าสตาร์ทไปก่อนเลยยา นี่สับเข้าไปครับหนึ่งจังหวะครับ ตอนนี้สองจังหวะเออสวบสไตล์เออดาบมันแรงดีว่ะ ชอบทำชอบทำให้ตายดาบครับ ก็ อย่างช่วงแรกก็จะเป็นของเขียวของฟ้าใช่ไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆก็จะเป็นของทองของม่วงนะครับ ก็พัฒนาตัวเราได้นะ <laughs> เกมดีพูดอีกรอบ <laughs> ใช้ได้เลย ถือว่าแนหรือว่าหมีไม่ค่อยได้เล่นแนวนี้นานลอง Survivor อะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงนะมีหันจอไม่ได้ มือใหม่ครับตอนนี้ เอาเอาเอาไป เอาวานสตาร์ท นี่อะไรตัวขาดเจ้าเจ้ากระดูกนี่นะจะสู้เหรอ มาเลย ดูกระแสก่อน ถ้าเกิดลงแล้วคนเยอะเดี๋ยวมีอาจจะเล่นยาวเลยนะ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> นี่มีลงช้าด้วยเกมมันเปิดไปมาวันสองวันแล้วอะเออ เพิ่งเห็นนะ เพิ่งเห็นนะ เฮ้ยอะไรวะนั่นอะเขาคงไม่ยุ่งกับเราใช่ไหม เอาเถอะเอ้ย ตีกันหมด เอาว่าสตาร์ทไปยา นี่สับเขาให้ครับ จังหวะนี้สับเข้าให้ ได้ของเล็กน้อยมาช่วยเหลือแต่ก็ไม่ดีมากนะครับ อ่าเขาบอกว่า teleport keystone ปรากฏตัวแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเก็บกล่องให้หมดก่อน โอเค หมียังงงเวลาเลื่อนหน้าจออยู่เลย บางทีก็เลื่อนบ้างไม่เลื่อนบ้าง เราบอกแล้วว่าบูเล่นใหม่อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเหมือนเหมือนรู้สึกเราต้องเปิดจุด teleport ให้หมดถึงจะผ่านด่านหรือเปล่านี่หมีไม่แน่ใจนะ วิธีเปิดก็แค่เดินเข้ามาตรงหน้าหินไม่ต้องกดอะไรเลยครับ ตอนแรกหมีก็กดดูมันก็ไม่ได้ เฮ้ยอะไรนั่นน่ะแน่ double staff เหรอ archer เหรออวาสตาร์จ้า นี่เจออวาสตาร์เข้าไปครับนี่เคยดูผู้กล้าใดเปล่าเออนี่นี่ เก็บของครับ เอ๊ะมันบอกว่ามันมีจุดแพร่กระจายอะไรไม่รู้ว่าอ๋อจุดแดงๆเนี่ยเหรอโดนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันบีบเข้ามานี่พับจีป่ะเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดเราเดินเข้าไปในสีแดงนี่แล้วเลือดเราเลื่อนลดนะครับ แม่งพับจีชัดๆเลยแสดงว่าเขาเอาระบบ Survivor อ๋อหมีรู้แล้วคล้ายๆแบบธีมแนว Survivor เอาตัวรอดแต่ว่า พับจี มันเป็นแนวปืนอันนี้ก็เป็นแนวแบบติ่งยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะโรมันตีกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาชิบหายแล้วมันมันไม่วาร์ปวะจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ย บีบ มันมันหมอกมันเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราต้องกดเข้าให้ได้นะครับ หมีไม่รู้กดอะไรครับอ๋อได้แล้ววิธีกดก็แค่ไปคลิกหน้าหน้าวาร์ปแค่นั้นเองครับเรียบร้อยครับจงกล้าหาญเพื่อทองคำเย่ จบตรงนี้ไปเราก็จะได้ทองคำด้วยนะครับ นี่ได้ทองอยู่เก้าร้อยนะครับแปดร้อยเก้าสิบสามซึ่งทองตรงนี้เพื่อนๆสามารถหามาอัพตัวละครได้ครับก็เอาไปขายก็ได้นะวิธีขายที่หมีไม่รู้เพื่อนๆต้องไปดูในบอร์ดเองหมีไม่ยุ่งเรื่องราคานะครับลองไปดู เอาเป็นว่าเป็นการรีวิวเกมแล้วกันครับสำหรับ Gold and เอ่อ Glory นะหมีรู้สึกว่าเกมทำมาค่อนข้างสนุกมากใช้คำว่าสนุกมากต้องบอกว่าถ้าเป็นเกมแนวธีมนี้ไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่เนาะเราจะเห็นน้อยมากนะครับ Survivor แบบแนวยุโรปส่วนใหญ่จะแบบ เอ่อแนว Survivor แบบ พับจี กระโดดร่มอะไรอย่างนั้นนะเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ามีทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะเผื่อใครสามารถเอออยากจะลองเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สนุกสนุก confirm เลยสามารถหาเงินบาทได้ด้วยนะครับเงินบาทเพื่อนๆลองไปเข้าบอร์ดพิมพ์ชื่อเกมเลยใน Facebook เนาะอ่าแล้วเจอกันนะครับ